เห็นโทรศัพท์นี้ไหมลูก มันเป็นโทรศัพท์วิเศษ
อืม
ที่คู่วายทุกคู่เนี่ยได้สัมผัสมันหมดแล้ว พี่ก็จะให้เราสัมผัสเหมือนกัน
อืม
อ่ะลองเอาหน้าสัมผัสกันดูลูก อ่า ลองเอาหน้าติดกันลูกเนาะห้ามโทรศัพท์ตกนะลูกเนาะ และร้องเพลงบรรยากาศรักให้พี่ฟังหน่อยลูก เพลงประกอบซีรีส์นะลูกนะ อ่ะลองดูนะ อ่ะเริ่มลูก
อยากให้เธอได้กอดฉันในคืนนี้ ปล่อยทุกวินาทีล่องลอยผ่าน
ร้องเพลงเศร้าด้วย
ฉันจะสร้างโลกที่มีเพียงเธอ
เรียกร้องเพลงเศร้าด้วย
เป็นโลกของเธอกับฉัน ให้บนดินเปลี่ยนเป็นสวรรค์ ด้วยบรรยากาศรัก
อ่ะและฝากซีรีส์เลยลูก ฝากซีรีส์อ่ะฝาก
ครับผมก็ฝากซีรีส์บรรยากาศรักเดอะซีรีส์ด้วยนะครับผมทุกวันพฤหัสบดีเวลาห้าทุ่มตรงนะครับผมที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และดูอะไรที่ไหน
ได้ที่ แอปพลิเคชัน iQIYI แบบ uncut นะครับผมผม
อืม ครับผม
แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากติดตามการเคลื่อนไหวพวกเราด้วยนะครับผมในทุกๆช่องทางของ
ใช่ครับ
MeMindY Official เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น
Facebook
ฝากยาวมาก
Instagram TikTok YouTube Anyway ทุกอย่างเลยคือทุก
ฝากยาวมาก
ใช่ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
แพลตฟอร์มเลยครับผม ใช่ครับฝากด้วยนะครับ
ตอนนี้บอกเลยว่าค้างครับผม
ครับผมไม่รู้ว่า
กามผมเนี่ยค้างครับผม
รับสายผมหน่อย